คุณรีวิวเหรอ คุณรีวิว ผม <laughs> ปวดสะโพกลามไปถึงน่อง นอนก็ไม่หลับมันปวดมันจะหลับได้ไงเนาะ <laughs> เอานะ ก็คือต้นทางก็คือมันปวดนั่นแหละ นะ ทำให้หายปวด มันก็จะหลับง่ายก็แค่นั้นเอง ต้นทางอยู่ที่ปวด โอเคนะน่องนั่นนะครับ นะนั่งไขว้ขา รู้จักไขว้ไหม ไขว้ห้าง <laughs> นะแล้วก็แกว่งปลายเท้าไปธรรมดาธรรมดานี่เอง สรุปก็คือให้น่องเนี่ย หัวเข่าแล้วมันจะดันน่องพอดีเนี่ยแกว่งไปแกว่งมา สลับกันซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายโอเคนะทำไปด้วยเหมือนฟังลุงก็ไขว้ห้างฟังแล้วก็กระดีดขากระเด้งขาเนี่ย นะมันจะถึงน่องของมันเองนะครับนะให้หัวเข่ากับน่องมันกระทะกันโอเคไหมครับแน่ ให้หัวเข่ากับน่องมันปะทะกันปึกปักปึกปัก โอเคนะจับจุดได้แล้วนะครับ ต่อไปก็ สูดหายใจเข้าไปลึกๆกลั้นนานๆแค่นี้เองครับแล้วก็ฟังเสียงลุงไปให้มันเข้ารูหูให้ได้เสียงลุงเนี่ยเข้ารูหูให้ได้ แล้วมันจะเบา น่องของมันเอง ส่วนสะโพกก้มเงยแหงนบิดตัวซ้ายขวาโอเคไหมครับก้มเงยแหงนบิดตัวซ้ายขวาประกอบกัน จบนะเอาล่ะฟังเสียงลุงไปเลยไปเลยโยม สุดท้ายมันหายปวด ทั้งน่อง แล้วก็สะโพกเพราะ ที่มันเบาหัวนั่นนะครับมันหายปวดตรงนั้นนะ อยู่ที่มันเบาหัวได้ไงเฮ้ยมันได้กันแล้วกันนะสรุป ไอ้ที่มันเบาหัวนั่นนะครับมันหายปวดทันทีเลยโอ้โหมหัศจรรย์พันลึกเหลือเกินครับผม หวังว่า ได้ความประกาศอย่าลืมพิมพ์มาบอกลุงนะจ๊ะนะจ๊ะจบข่าวครับผม
พร้อมครับ and action.
ตั้งแต่